สวัสดีครับเพื่อนๆอังคารที่ 21 กันยายน 64 นะครับ เวลา 9:30 น วันนี้ฟ้าครึ้มครับ ฝนตกออกภาคสนามไม่ได้ ก็เลยจะมาเตรียมพื้นที่เพาะ ไอ้ลูกเผือก อันนี้คือ ลูกเผือก ใช้ไฟฉายส่องหน่อยเพื่อจะได้เห็นชัดๆนี่ เราจะทำการเพาะลูกเผือก ทีนี้เวลาเพาะลูกเผือกจำเป็นต้อง มีการเตรียมดิน เอาถ่านไปใส่ ในดินหมักดินนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องบด อันนี้ที่พี่น้องเห็นก็คือเครื่องบดเบนซิน 5 แรงม้า ผมต้องติดไฟฉายเพราะว่าเวลาทำงานจะต้องส่องให้เห็นข้างในนี้ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ราคา 28,000 ซื้อมาใช้ได้ 5 ปีแล้ว ก็จะทำการบดแล้วก็จะเอาถ่านไป ทำเป็นเทือก เหมือนกับปลูกข้าว แล้วก็จะเอาลูกเผือก ไปใส่เทือกก้าทำเพื่อข้าเพื่อให้มันงอก เมื่องอกเป็นต้นอ่อน แล้วถึงจะนำไปปลูก ตะกร้านี้ ก็จะเห็นว่ามี การงอกของเผือก นะครับ เอาไปตั้งไว้ใน โดนฝนมันก็เลยงอก ฤดูการปลูกเผือกก็จะต้องปลูกใน ช่วงปลายฝนจะดีครับ เพราะว่าพอเผือกโตแล้วให้มันเข้าหน้าแล้ง เผือกนี่ถ้าเจอฝนหรือท้องฟ้ามืด มันจะเป็นโรคตากบ ใบมันจะเป็นจุด กลมๆเหมือนตากบ แล้วหัวเผือกก็จะเน่านะครับ ดังนั้นช่วงนี้ก็ จะเตรียมพื้นที่เพื่อ เพาะลูกเผือก สักเดือนหนึ่งพอได้ลูกเผือกแล้วถึงจะเอาไปลง ในแปลงนะครับ อันนี้ก็จะทำการบดถ่านเพื่อเอาถ่านไปหมักดิน การเตรียมดินทำแปลงเพาะกล้าเผือกก็จะต้อง ให้มันมีถ่านด้วย เพราะว่าถ่านนี้จะเป็นตัวทำให้ไม่เน่า ดินจะโปร่งด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์ น้ำหมักเจ้าปลวก หรือขยะที่เราหมัก กับเจ้าปลวกลงไป ในแปลงเพาะกล้าเผือกด้วยนะครับ เดี๋ยวซีรีส์ถัดไปพอเตรียมถ่านแล้ว ถ้าฝนไม่ตกก็จะลงแปลงนะครับ ไปทำการสับดินแล้วก็เอาถ่านคลุก ทำเป็นเทือก แล้วก็จึงเอาลูกเผือกหว่านลงไปย่ำ เอาหญ้าเอาฟางคลุมเปิดน้ำให้แฉะๆ เดี๋ยวมันก็งอกพองอกแล้วถึงจะเอาไป ลงปลูกในแปลงจริงได้ ตอนนี้ก็จะทำการ บดถ่าน เพราะถ่านที่เผานี้มัน มันยังเป็นก้อนใหญ่อยู่นะครับ จะบดให้มันได้ ความละเอียดพอประมาณเวลาไปคลุกกับ ดินทำแปลงแล้วมันจะได้เข้ากันดี อันนี้ก้อนมันใหญ่เกิน แต่ถ้าไม่ใช่เป็นงานเพาะกล้าผมก็ เอาก้อนนี้แหละฮะลงไปเลยในแปลง ก็ไม่ต้องบด เอาเครื่องเบนซินนะครับสตาร์ทไม่รู้จะติดไหมนานแล้วไม่ได้ใช้ อันดับแรกเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ on เปิดโช้ค เปิดโช้คเปิดคันเร่ง เปิดน้ำมัน ดึงคันสตาร์ท อาจจะไม่ได้ยินนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเครื่องยนต์มันดัง ต้องเอาพัดลม เป่า นะครับ นี่เป็นถ่านไม้ รวม ไม้รวม เผาถ่านแตก เดี๋ยว พอใช้ได้แล้ว เมื่อบดแล้วความละเอียดของถ่าน ความละเอียดของถ่านก็จะได้ ผลขึ้นนะครับเวลาไปคลุกกับดินมันก็ง่าย แต่ถ้าไม่มีเครื่องบด เราก็วางบนพื้นดินเอาก้อนถ่านวาง เทถ่านลงไปแล้วก็ ใช้รถวิ่งย่ำ ให้มันแตกปนกับดินเลยก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจมัน ทีนี้ความละเอียด บดแล้วมันก็จะได้ ถ่านที่มันสภาพมันป่นขึ้น นะ จะใช้ครกตำหรือใช้รถวิ่งย่ำก็ได้นะครับ นี่มันจะได้ประมาณนี้น้องเห็นหรือเปล่ามีถ่านสีดำด้วย นะครับประมาณนี้ เราก็จะเอาเงี้ยไปคลุกกระดิน ไม่ใส่ปุ๋ยคอก ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี นะเป็นกสิกรรมที่ต้องพึ่งตนเองนะครับ คือที่นี่หลักสูตรดินดำน้ำชุ่มจะเน้นเรื่องถ่าน ดินดำก็คือทำถ่านใส่ดิน เพราะถ่านนี้เป็นประจุไฟฟ้าลบ ทีนี้ดินมันจะมีประจุไฟฟ้าบวกเพราะว่าในดินมันมีแร่ธาตุพวกเหล็กสังกะสีแมงกานีสนิกเกิลทองแดงโคบอลต์ พวกทังสเตนพวกนั้นอยู่ในดินหมดแหละ ทีนี้ ธาตุพวกนั้นที่อยู่ในดินที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น มันเป็นธาตุรองที่มันก็จำเป็นสำหรับพืชเหมือนกัน แต่มันจะมีประจุเป็นขั้วบวกเพราะฉะนั้นบวกกับบวกมันอยู่ด้วยกันมันจะผลักกันขั้วเหมือนกันจะผลักกัน แต่ขั้วต่างกันจะดูดกันหลักมีแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นดินถ้าเรารดน้ำแล้วมันก็จะมีประจุบวกออกมา เราก็ต้องเอาประจุลบไปใส่ ถ่านนี้เป็นประจุไฟฟ้าลบ นะครับถ่านนี้เป็นประจุไฟฟ้าลบ จึงต้องเล่นถ่าน เมื่อถ่านมันเป็นลบมันก็จะไปดูดบวกเข้ามาในรูถ่าน ถ่านจะมีรูพุนเพราะเราเผาแบบ เอาน้ำดับเผาให้ร้อนแล้วเอาน้ำดับเพราะน้ำก็คือไฮโดรเจนเป็นส่วนประกอบของออกซิเจนด้วยเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนก็ไปจะระเบิด ทำให้ถ่านนี่กลายเป็นรูพรุน เหมือนกับภูเขาไฟระเบิดแล้วหล่นลงไปในน้ำ ก้อนหินจากภูเขาไฟก็จะลอยน้ำได้ เพราะมันมีรูพรุนใช่ไหมอันนี้คือหลักการ นะครับ แสงมันอาจจะไม่ได้เรื่องเนาะ เพราะว่าผมถ่ายในอาคาร เอาหันมาทางนี้ มันจะได้เห็นชัดๆถ่านได้แล้วถ่าน ฉะนั้นก็จะต้องเป็นคนเอาถ่าน คือถ้าเราเอาถ่านทำงานนี่มัน เอาไปหมักดินเอาไปทำเทือกกล้าอย่างตอนนี้จะทำเทือกกล้าปลูก เพาะไอ้หัวเผือก ครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ถ่านนี่เท่าที่สังเกตนี่หัวเผือก หัวมัน มันเทศมันอะไรมันจะเน่าแล้วก็จะเป็นแมลงเป็นแมงเจาะเป็นด้วงเป็นหนอนแต่ถ้าเราใส่ถ่าน คลุกกับดิน ประมาณสักไม่เกิน 20% 1 ตารางเมตรหนึ่งก็ใช้ประมาณสักลิตรหนึ่งก็พอ นะครับคลุกแล้วก็ย่ำเข้ากัน เดี๋ยวถ้าฝน <coughs> ตอนนี้ผมจะไปตัดหญ้าแล้วก็เตรียมแปลงแล้วก็จะเอาไป เอาถ่านไปเทใส่เอาน้ำไขใส่เอาจาวปวกน้ำจะปวกราดแล้วย่ำย่ำให้มันเป็นโคลนเละ จากนั้นก็เอาหัวเผือก หว่านลงไปแล้วก็เดินลงย่ำอีกที่หนึ่งให้เผือกกับดินมันปนกัน แล้วก็เอาฟางหรือเอาใบหญ้าที่เราตัดคลุม ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์ก็เริ่มงอกแล้ว พองอกมันก็จะเป็นเหมือนกล้าข้าวที่เราก่อนจะไปดำนาเขาจะมีการ เอาเมล็ดข้าวหว่านเข้าไปในเทือกนาใช่ไหมเพื่อทำแปลงกล้า ต้นกล้า อันนี้ถ่านก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงต้องให้ความสำคัญ หลักสูตรที่นี่จึงเรียกว่าดินดำน้ำชุ่ม ก็คือ ทำยังไงดินจะมีสีดำ มันก็ต้องใส่ถ่านเพราะถ่านเป็นประจุไฟฟ้าลบ นะครับมันมีค่าอิออนหรือค่ากระแสไฟฟ้าเป็นประจุลบ ก็จะเอาไปใส่ดิน แล้วมันก็จะดูดซับธาตุอาหารเข้าไปในรูถ่าน แล้วถ่านนี้มันจะมีกลิ่นของ ไฟไหม้ เขาเรียกว่ากลิ่นกำมะถัน กลิ่นกำมะถัน กลิ่นกำมะถันนี่แมลงไม่ชอบ พวกควันไฟนี่แมลงไม่ชอบเพราะฉะนั้น แมลงพวกหนอนอะไรไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ถ่านเป็นการป้องกันโรค รากพืชเน่าดำได้ด้วย แล้วก็ ผมก็จะเอาผงถ่านที่บด ในขั้นนี้เอาไปบดทำเป็นแป้งถ่านป่นละเอียดเอาไป ใส่น้ำสมุนไพรมาผสมด้วยแล้วก็ลดเข้าไปในแปลงที่เตรียมด้วยก็จะเป็นการใส่ สมุนไพร ป้องกันไปในตัวด้วยนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์จากถ่าน อยากให้พี่น้องได้เห็นความสำคัญของถ่าน ดังนั้น ถ้าเราเป็นคนเอาถ่าน เป็นคนที่เห็นความสำคัญในความสำคัญ ว่าทำยังไงเราจะไม่ต้องไปเป็น ทาสของนายทุนไปซื้อปุ๋ยซื้อยา ซึ่งทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินแล้วต้นทุนมันสูงไง เวลาขายผลผลิตเมื่อหักต้นทุนแล้วมันก็เหลือนิดเดียว แต่ถ้าเรา พึ่งตนเอง ทำตามขั้นตอนที่บอกมันก็จะลด รายจ่ายต้นทุน เราก็จะอยู่ได้ ก็ เท่านี้ก่อนนะครับจริงถ่านวันนี้ที่บดนี่มันจะมีฝุ่นมาก ความชื้นของถ่านจะให้ดีก็ควรจะประมาณสัก 5% อันนี้มันแห้ง เดี๋ยวอันแห้งมันจะทิ้งไว้สำหรับทำถ่านไล่แมลงเดี๋ยวไปบดนะ พ่น น้ำยา สมุนไพรใส่เข้าไป อันนี้จะเป็นถ่านไล่แมลง ก็รู้สึกว่าฝนข้างนอกวันนี้มัน คงจะมืดทั้งวันแหละครับแต่ผมก็จะต้องรีบเตรียมแปลงทำ เพาะกล้าลูกเผือก บางคนไม่รู้จักลูกเผือกเป็นไงเนาะ ลูกเผือกคืออะไร ลูกเผือกหอม ลูกเผือกหอมถ้ามันงอก <coughs> แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะอันนี้ไปทิ้งไว้กลางแจ้งมันก็เลยงอกนะ ลูกเผือกก็คือ แง่งหรือส่วนที่มันอยู่กับหัวเผือก อยู่กับหัวเผือกเราเอามือลิดออกมา มันก็จะมีเป็นลูกเล็กๆเอาไปแกงเอาไปต้มก็ได้นะครับลูกมัน เรียกลูกเผือกใน Shopee ที่ผมดูราคาขายกิโลละ80 บาท ลูกเผือก เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาไปทำโคลนทำกล้าใส่ถ่านย่ำดินเป็นโคลนใส่จุลินทรีย์ น้ำหมักขยะเปียกราดลงไปย่ำลงไป ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยคอกไม่ต้องอะไรละ เรานี้ใส่เข้าไปปนกับโคลนเลย เดี๋ยวก็เอาใบหญ้าใบฟางใบไม้คลุมไว้ แล้วก็เปิดน้ำใส่พอเฉาะแฉะแต่หน้านี้ไม่ต้องเปิดน้ำใส่แล้วฝนมันตกประจำ ทีนี้เดี๋ยวมันก็งอกการงอกของพืชนั้นมันก็ต้อง อาศัยองค์ประกอบ อย่างนี้มันอันนี้ก็งอกแล้วเห็นไหม อันนี้ก็คือลูกเผือกที่มัน ริดใส่เข่งแล้วไปตากฝนไว้ นะครับ มันก็เลยงอกขึ้นมาเลย งอกขึ้นมามันจะมีทั้งเป็นไหล อย่างนี้มันเป็นไหล เผือกก็คือ มันจะแยกจากต้นเผือกแม่มันแทงออกมาเหมือนหน่อกล้วย ก็จะเป็นต้นใหม่ แต่ถ้าเราขุดเผือกแล้วมีลูกเผือกอยู่กับหัวเผือกเราก็ เอามาเพาะ ได้นะครับ เผือกนี่แพงนะกิโลถ้าเป็นเผือกอินทรีย์นี่ เผือกหอมอินทรีย์เขาไปทำขนมปังทำไอศกรีม ทำขนมทำหลายอย่างมันแพงนะกิโล40 บาท ทำเผือกนี่ก็รวยกว่าทำข้าวดีนะครับทำเผือกนี่ดีเผือกนี่มันจะมี ธาตุอาหารสำหรับคนสูงอายุ มันจะป้องกันโรคกระดูกพรุนเนี่ยสำหรับประโยชน์ของหัวเผือก ดีกว่ากินข้าว ราคามันก็แพงด้วย เผือกหนึ่งไร่นี่ได้ หลายหมื่นอยู่นะครับ ถ้ามาแปรรูปได้หลายหมื่น ขายสดก็กิโลละ25 บาทขึ้นไป อ่ะ ก็ทักทายทางนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปลงแปลงแหละจะไปเตรียมแปลงแล้วอาจจะซีรีส์ต่อไปก็คือ ไปดู ในหน้าแปลงว่าผมย่ำดินยังไงและทำไง การเตรียมแปลงก็คือไปหาที่ลุ่ม ตรงนั้นมันจะมีที่ลุ่มแล้วมีก๊อกน้ำอยู่แล้วเนี่ยผมสถานที่ผมมีอยู่แล้ว เป็นที่ลุ่มก็คือเป็นแอ่ง น้ำมันไหลรวม ก็จะตัดหญ้าเอาตัดหญ้าการตัดหญ้าทำแปลง เราจะไม่ตัดโคน ทีเดียวหญ้าสูงแค่เอวเราจะตัดทีละนิด เพื่อเป็นการหั่นหญ้าให้มันเป็นชิ้นเล็กๆค่อยตัดต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆมันก็จะเป็นการสับหญ้าลงแปลง จากนั้นเราก็ทำคันคอก เพื่อให้น้ำมันขังก็เปิดน้ำใส่แล้วก็จอบสับดินที่ต้องขังน้ำเพราะว่า ถ้าไม่ขังน้ำเอาจอบไปสับมันจะเหนียว คราวนี้พอขังน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเอาถ่านใส่ เอาถ่านใส่ไอ้หญ้าที่เราตัดที่เป็นละเอียดละเอียดแล้วก็ใส่นี่ถ่านใส่น้ำหมักเจ้าปวกใส่น้ำขยะเปียกที่หมักกับเจ้าปวกแล้วใส่ แล้วก็จอบสับ ย่ำให้มันเละ ทำประมาณสัก 4-5 ตารางเมตรจากนั้นก็เอาหัวเผือกลูกเผือก ที่จะเอาไปขยายพันธุ์เนี่ยลูกเผือกนี่นะ เอาไปหว่านเลย หว่านลงในที่โคลนที่เราย่ำ ที่มันเละแล้วนะ ย่ำโคลนก็ประมาณสักครึ่งฟุตก็พอนะครับความลึก ทีนี้ก็มันก็จะเป็นโพรงเพราะว่า มันไม่แน่นหรอกเพราะเราใส่ถ่านด้วยใส่ถ่านประมาณสักไม่เกิน 20% ใช่ไหม ย่ำเสร็จแล้วก็ เอา <coughs> เสร็จแล้วก็เอาใบไม้เอาใบหญ้าคลุมไว้ ก็ดูความชื้นเขาแค่นั้นแหละ สัปดาห์2สัปดาห์ก็เริ่มงอก ดังนั้นขณะที่เรารอสัปดาห์2สัปดาห์เราไปเตรียมแปลง ที่จะปลูกจริงก็ จะไปเตรียมแปลง การเตรียมแปลงปลูก ลูกเผือกก็ทำเป็นร่องเป็นร่อง ลงไปเป็นรูปตัว U ก็ได้รูปตัว V ก็ได้นะขุดเราจะปลูกด้านล่างคือปลูกส่วนลึกของร่องเราไม่ใช่ปลูกข้างบนนะ เพราะเผือกนี่เวลามันเป็นหัวมันไม่ใช่ลงหัวลงไปในดินนะหัวมันจะ การลงหัวของเผือกหรือหัวเผือกหัวโตมันจะโตขึ้นไปบนฟ้าหรือข้างบนเหมือนต้นกล้วย มันจะไม่ลงล่างนะมันจะขึ้นบนเพราะเผือกมีลักษณะเหมือนต้นกล้วยมันเป็นกาบ นั้นเวลาเห็นหัวเผือกมันโตมันจะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวดิน ทีนี้เวลาเราตอนปลูกตอนแรกมันจะลงไปในร่องลึก พอสัก2 เดือนเราก็เอาดินกลบ เราก็กลบวิธีการกลบเราก็หมักดินหมักถ่านที่ว่าเนี่ยนะเอามากลบเหมือนเป็นการใส่ปุ๋ย หัวเผือกมันจะโตโตโตขึ้นมา เผือกลักษณะที่เวลาเขาเก็บเนี่ยมันจะต้องเป็นรูป หัวปลีคือโคนข้างล่างมันใหญ่แล้วก็หัวก็จะเรียวขึ้นไปข้างบนเหมือนรูปหยดน้ำ ครับเหมือนรูปหยดน้ำนะหัวปลี ก็หัวหนึ่งก็ได้ประมาณกิโลเป็นอย่างน้อย สวัสดีครับเอาเท่านี้ก่อน โอ้หลายคนทักทายเข้ามามีใครบ้างเนาะ เชิญเข้ากล้องหน่อยโอ้จบเวลาแล้ว มีเวลาเล่นแล้วครับเพราะว่ามัน ทำงานคนเดียวมันจะมา เอามือมากดกล้องได้ไง ทักทายตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวติดตามซีรีส์ต่อไปซีรีส์ลงแปลงจริงๆวันนี้ เป็นซีรีส์ในการเตรียมวัสดุคือเตรียมถ่าน เพื่อเอาไปลงแปลงนะครับ